กัน อดทนว่าแดดส่องหัวนิดนึงตอนนี้หน้าหนาวนะ แสงพระอาทิตย์มันก็จะเอียงทำมุมอีกแบบหนึ่ง เออเราเรารู้ใช่ไหมว่าแต่ละฤดูกาลเนี่ยพระอาทิตย์มันจะไม่ได้ขึ้นทางทิศตะวันออกเป๊ะๆรู้ปะ
มันก็จะมีผิดทิศบ้างนิดหน่อยนะ
ใช่ใช่คือมันจะเอียงเป็นตะวันออกเฉียงเหนือหรือเฉียงใต้ขึ้นอยู่กับฤดูกาล ขึ้นอยู่กับว่าประเทศเราอ่ะอยู่ทางซีกโลกเหนือหรือว่าซีกโลกใต้นะครับ อย่างประเทศไทยเนี่ยอยู่ทางซีกโลกเหนือเพราะว่าเส้นศูนย์สูตรจะอยู่ตรงอินโดนีเซียข้างล่างเรา ถูกไหม เรียนเรียนอย่างแผนที่โลกอ่ะ
อืมเรียนแล้วนะครับเรียนวิชาภูมิศาสตร์แล้วนะ
อ่าอ่าของเราอยู่อยู่ซีกโลกเหนือนะฮะเพราะนั้นเวลาที่เปลี่ยนฤดูกาลเนี่ยพระอาทิตย์ก็จะเอียงไปทางหนึ่งแต่ทางไหนไม่แน่ใจต้องไปเปิดตำราดูนะนะ ทีนี้ งั้นเดาได้เลยว่าคนที่อยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรอะ ฤดูกาลไหนก็แล้วแต่พระอาทิตย์จะไม่เอียงครับเพราะว่าเส้นศูนย์สูตรคืออะไรรู้เปล่า เส้นศูนย์สูตรคืออะไรรู้เปล่า
เส้นศูนย์สูตรคือ เส้น ที่แบ่งครึ่งโลกซีกโลกเป็นซีกเหนือซีกใต้
ใช่ เขียนอย่างนี้ไหมอ่ะเส้นศูนย์สูตร มั้งอ่ะคือเส้นที่แบ่งซีกถูกข้างบนเรียกว่าเหนือ ข้างล่างเรียกว่าใต้ใช่เส้นนี้คือตรงที่โลกอ่ะป่องนะครับโลกไม่ได้เป็นทรงกลมไม่ได้เป็นลูกบอลแต่ว่าโลกเป็นผลส้ม เคยเห็นผลส้มใช่ไหม จะป่องตรงกลาง เพราะนั้นเส้นศูนย์สูตรจะเป็นบริเวณที่โดนแสงอาทิตย์อ่ะเยอะเยอะที่สุดเพราะว่าเป็นส่วนที่ป่องออกมา โดนแสงอาทิตย์เยอะที่สุด ตรงเนี้ยหรือพูดง่ายๆคือตรงเนี้ยร้อนที่สุด นะฮะร้อนที่สุด ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมขั้วโลกที่มีขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ถึงหนาวที่สุด โอเคไหม เพราะว่ามันเป็นส่วนแบนคือส่วนที่โดนพระอาทิตย์น้อยที่สุด นะฮะ แล้วก็ ทำให้เอ่อมันมีเรื่องของ เวลาที่มันหายไปด้วยเนื่องจากว่าโลกไม่ได้หมุนในแกนตรงแต่ว่าโลกหมุนในแกนเอียง นะครับ เวลาโลกหมุนน่ะหมุนในแกนเอียง และนี่ก็เหตุผลนี้ก็เลยทำให้พระอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นทางทิศตะวันออกเป๊ะๆแต่ว่าเฉียงไปขึ้นอยู่กับฤดูกาลแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ที่ซีกซีกบนหรือซีกล่าง นะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่เรียนเรื่องนี้เดี๋ยวไปหาตำรงตำราที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มา มาเล่าให้ฟังตอนนี้ก็คุยกันประมาณนี้ก่อน คือการตอบเหตุผลว่าทำไมไฟถึงสองสองหน้า <laughs> ในวันนี้ ประมาณว่า สองสาม เดือนที่แล้วยังไม่เป็นอย่างนี้เลยนะใช่ป่ะห้องเนี้ย